ต้องการให้เรื่องของมาตรา 112 เป็นประเด็นถ้าบังเอิญไปโพสต์ ข้อความไปเสียนสี นะวัดพระแก้วเรื่องของมาตรา 112 ก็มีพรรคการเมือง อย่างก้าวไกลก็มาเรียกร้องจะต้องแก้ไขมาตรา 112 ทำให้เรื่องนี้นะก็เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองซึ่งเรื่องนี้นะเจ้าที่ก็คงจะต้องทำหน้าที่ ในการประสานงาน สาวถึงผู้บงการ นะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงยังไม่จบง่ายๆกระแสคงจะปลุกให้มีความรุนแรงมากขึ้น เพราะเกี่ยวข้องกับผลการเลือกตั้งที่ฝ่ายซ้ายมีความประสงค์จะปลุกกระแสตามหลักทฤษฎีเรดการ์ดเพื่อจะให้ได้เสียงโหวตให้ได้มากที่สุดและเข้ามาปกครองและบริหารประเทศให้พวกเขามีอำนาจสูงสุด ในการปกครองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้ว ปรากฏว่าม็อบ3นิ้วรอบนี้ก็มีการบุกไปที่วัดพระแก้วนะครับ บริเวณพระบรมมหาราชวังในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มีการขึ้นธง ตาครุฑแสดงถึงคงยังทรง อยู่เหมือนทรง อยู่ใน บริเวณพระบรมมหาราชวังตำรวจทำการจับกุมผู้ต้องหานะครับเหตุการณ์นี้อย่างทันควันไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อน แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ใช่อยู่กับพี่สายน้ำคือ มีศิลปินอิสระที่เคยถูกตำรวจคุกคามบ้านที่ขอนแก่นเขามาพ่นกำแพง วัดพระแก้ว ยก112ประมาณนี้ซึ่ง โดยตอนแรกเนี่ยเขาก็มีแผนจะพ่นว่าหรือชีวิตให้มันไร้ค่า แต่ว่า เขายังพ่นไม่ทันจบคำว่า people เลยเขาก็ถูกรวบไปก่อนแล้ว พี่เขาถูกตำรวจจับกุมไปแล้วแบบไม่รู้ไปไหน
ได้ ได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ ได้รับบาดเจ็บไหมครับตอนโดนจับ
แต่ว่ามีในร่างกาย
โอเคกูอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โหพี่ไม่ถ่ายผมมันหนา
เอามันไปได้ไหมอ่ะ
โอ
โอ้ย
้เดี๋ยวตัวมาหาผมที่บ้านอีก
เอาเฮีย
เอาพี่ฝั่งรถ
หายจังเลย
โหปิดบังกันนี่หว่า
พี่ฝั่งนู้นเลย พี่วัน
ตำรวจแม่งปิดบังชิบหายเลย
พี่วัน
เอาสีมาทาปิดบังไอ้เหี้ยปิดไม่มิดหรอก
มันไปด้านไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปด้านนี้เลยล้อไปสอนอ
ไปสอนอไปเลยพี่
ตามไปเลย
มันไปสนไหน
พระราชวัง
เป็นเรื่อง ของรัฐธรรมนูญที่อยู่แล้วใช่ไหมเรามีสถาบันหลักอยู่แล้วนะกฎหมายเราก็ต้องดูปกป้องคุ้มครองสถาบันหลักอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วส่วนอยู่ในอำนาจหน้าที่ขอบเขตแค่ไหนเราก็จะทำตามในขอบเขตหน้าที่ของเรา
เอ๊ะผบเขาอย่างนี้ต้องแบบมีการดูแลโดยรอบพื้นที่เพิ่มขึ้นไหมคะหรือว่ามีอยู่แล้ว
ก็ดูแลอยู่แล้วแต่เราก็ทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกัน ระมัดระวังมากขึ้นโดยเฉพาะประชาชนคนไทย ที่มีส่วนใหญ่ ซึ่งมีความ เคารพรัก นะศรัทธา ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่บรรพชนสร้างขึ้นมานะหรือมีมานะโดยเฉพาะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยประชาชนก็ต้องช่วยกันด้วย
ผบค่ะแต่เป็นเขตพระราชฐานอย่างนี้ต้องมีทหารไปช่วยดูแลด้วยไหมคะผบ
มีอยู่แล้ว
ทหารอยู่แล้วทหารดูแลอยู่แล้วเรา รักษาความปลอดภัยในพระบรมมหาราชวังอยู่แล้วมีกองรักษาการอยู่แล้วสถานที่ต่างๆสถานที่สำคัญสถานที่ เรามี อยู่แล้ว
คือคาดไม่ถึงว่าจะมีการทำถึงขั้นนี้ใช่ไหมคะ
ก็คงไม่มีใครคาดคิดนะคาดคิดเพราะว่าถ้าคนดี
อืม อืม
คนปกติคงไม่ทำ
ปรากฏว่านอกจากคนพ่นสีโดนจับแล้วนะคนที่ทำคลิปวิดีโอให้การสนับสนุนในการก่อเหตุ เด็กวัย 15 ปีถูกตำรวจทำการจับกุมด้วย เด็กคนหนึ่งอายุ 17 ปีไปทำการก่อเหตุ ไปพ่นสี สัญลักษณ์ อนาธิปไตยนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็ได้ไปพ่นบนกำแพงวัดพระแก้วซึ่งเป็น โบราณสถานนะซึ่งมีโทษจำคุก 7-10 ปีเลยทีเดียว ปรากฏว่าไปก่อเหตุเสร็จ นะสิ่งที่ตามมาตำรวจรวบตัวไว้ทันสมศักดิ์เจียมธีระสกุล นะกลุ่ม แกนนำผู้ต้องหาตามมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ที่หลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเขาบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย นะฮะ การก่อเหตุลักษณะเช่นนี้ นะการก่อเหตุลักษณะเช่นนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกไม่ได้เป็นเรื่องน่าตกใจนะสามารถจะทำได้ นะเรื่องนี้ก็เลยเป็นที่พูดกันอย่างมากแล้วก็แสดงเกิดความไม่พอใจอย่างมากในขณะที่สถานการณ์ทางการเมืองกำลังคุกรุ่น ช่วงระหว่างที่มีการเลือกตั้ง พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลก็เรียกร้องที่จะให้มีการแก้ไขมาตรา 112 นะครับวิโรจน์ซึ่งเป็นตัวแทนของก้าวไกลก็ประกาศว่าจะแก้ไขมาตรา 112 แน่นอน แต่จะไม่มีการยกเลิกแต่จะลด โทษของมาตรา 112 นั้นให้น้อยลงและก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่พรรคการเมืองฝ่ายขวาไม่ว่าจะเป็นรวมไทยไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยนะโดยส่วนใหญ่ก็แม้กระทั่งเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยวิโรจน์ก็กล่าวจะต้องเอาอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจการก่อเหตุรอบนี้มีความผิดไหมนะ ไปก่อเหตุทำลายโบราณสถานมีโทษจำคุก 7-10 ปีอันนี้หนีไม่พ้น นะครับผู้ต้องหาปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุ ก็อ้างว่ากินยานอนหลับไป60 เม็ดตอนนี้มึนๆงงๆนะก็มีการไลฟ์สดโจมตีว่าไม่เอาผู้ต้องหาเนี่ย ไปส่งโรงพยาบาลในขณะที่กลุ่มนะ ม็อบ3นิ้วก็มีการ Twitter บอกว่าเนี่ยตำรวจมีการจับกุมคนที่สังเกตการด้วยนะแต่ปรากฏว่าไล่ไปไล่มากลุ่มดังกล่าว คนดังกล่าวเป็นเด็กวัยรุ่นอายุ15 ปีโพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็ร่วมกันก่อเหตุ เจ้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันกระทำความผิดนะและนำตัวผู้ต้องหานะ เด็กที่อายุต่ำกว่า15 ปีเนี่ย ส่งนู่นฮะต่ำกว่า18 ปีส่งสถานพินิจทันทีเลย นะครับตอนนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็ คนที่โหนกระแสตอนนี้ก็ คงลำบากไม่ใช่ธรรมดาสถานการณ์ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เพราะผู้ต้องหาเนี่ย กิน ยานอนหลับนะแล้วก็มีปัญหากับครอบครัวนะซึ่งมีการเปิดเผยว่าผู้ต้องหาเนี่ย มีปัญหากับครอบครัวนะมีปัญหากับพ่อแม่ นะที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะการมีปัญหารอบนี้เนี่ย นะก็ปรากฏว่าแม่ก็เสียชีวิต นะจากการแฉของเจ๊จุกคลองสามบอกว่าพวกที่กำลังโหน ไอ้เอิญอยู่ ให้รู้ข้อมูลนี้ไว้แม่ตายได้รับผลกระทบจากจิตใจพ่อพาไปรักษา ปี 60 ย้ายจากกทมไปอยู่กับตาที่ขอนแก่น จากนั้นก็พ่อบวชต้องอยู่กับตาแต่ทะเลาะกัน เลยแยกทาง อยู่ต่างหากมันกินยารักษาอาการทุกเดือนเก็บตัวไม่มีเพื่อนอยู่กับออนไลน์หยุดโหมกระพือควรไปพาไปรักษาตัวนะนั่นก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าการปลูกฝังทางความคิดนะเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ นะปรากฏว่าเด็กไม่เข้าใจ นะปรากฏว่าก็มีปัญหาทางจิตด้วย นะสุดท้ายพอไปก่อเหตุ ก็ตกเป็นผู้ต้องหาประเด็นที่น่าสนใจฮะกลุ่มที่ไปทำการประกันตัว นะ ก็กลับกลายเป็นกลุ่มนักการเมืองพรรคการเมืองกลุ่มเดิม ก็ส่งทนายเจ้าเดิมกลุ่มเดิม ไปทำการประกันตัวสะท้อนให้เห็น นะฮะว่าใครอยู่เบื้องหลังครั้งนี้ จริงๆสถานการณ์ขณะนี้ นะครับมี บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ กำหนดเรื่องพระบัญญัตินะเกี่ยวกับ วัตถุโบราณผิดแน่ๆนะครับที่สำคัญก็เรื่องของการหาเสียงเลือกตั้ง ห้ามนำเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นแต่หลักที่กลุ่มการเมืองนี้พรรคการเมืองนี้กำลังทำอยู่และกำลังเร่งปฏิกิริยาอยู่ ก็คือต้องการให้เรื่องของมาตรา 112 เป็นประเด็นฮะบังเอิญไปโพสต์ ข้อความไปเสียนสี นะวัดพระแก้วเรื่องของมาตรา 112 ก็มีพรรคการเมือง อย่างก้าวไกลก็มาเรียกร้องจะต้องแก้ไขมาตรา 112 ทำให้เรื่องนี้นะก็เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองซึ่งเรื่องนี้นะเจ้าที่ก็คงจะต้องทำหน้าที่ ในการประสานงาน สาวถึงผู้บงการ นะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงยังไม่จบง่ายๆกระแสคงจะปลุกให้มีความรุนแรงมากขึ้น เพราะเกี่ยวข้องกับผลการเลือกตั้งที่ฝ่ายซ้ายมีความประสงค์จะปลุกกระแสตามหลักทฤษฎีเรดการ์ดเพื่อจะให้ได้เสียงโหวตให้ได้มากที่สุดและเข้ามาปกครองและบริหารประเทศให้พวกเขามีอำนาจสูงสุด ในการปกครองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆ ทรงงานอดทน เพื่อปวงชนภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน